สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องของเล่นบังคับวิทยุ ดอทคอม นะครับ คลิปนี้นะฮะส่งงานให้กับลูกค้าใจดีนะครับ ซื้อกระบะเหล็กของเราไปนะฮะ พี สี่ศูนย์เจ็ด นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะฮะแต่ง Full Option ระบบไฟ รอบคันแล้วนะครับ นำมาใส่เสียงเครื่องยนต์เพิ่มนะฮะเดี๋ยวเราจะมาทดสอบเลยนะครับ นี่ครับ แต่งรอบคันนะฮะคิ้วนะครับ วินนะฮะด้านหน้านี้นะครับ แล้วก็ ไฟเลี้ยวด้านหลังไฟเบรกสมจริงนะฮะเราจะมาทดสอบเสียงเครื่องยนต์นะครับ เปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับ อ่าพอเปิดแล้วนี่นะฮะไฟก็จะขึ้นแบบนี้นะครับนะครับนี่ครับไฟหรี่นะฮะด้านหน้านะครับ ด้านหลังนะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์ตรงนี้ครับ เปิดครั้งแรกนะฮะก็จะมีเสียงแตรนะครับตัวนี้มีมีเสียงแตรมาพร้อมกับเสียงเครื่องยนต์นะครับ สตาร์ทหรือเล่นรถนะฮะก็กด คันเร่งไปข้างหน้าครับแบบนี้นะครับ กดเบาๆนะครับ นะฮะกดแล้วถ้าเรายังไม่ควบควบคุมรถนี่นะครับรถก็จะดับอัตโนมัตินะฮะตอนนี้ผมจะยังไม่ควบคุมรถนะครับ นี่ฮะ ถ้ายังไม่ควบคุมรถนะครับรถก็จะดับอัตโนมัตินะครับ ต่อไปเราจะมาทดสอบควบคุมรถนะครับสตาร์ทเครื่องยนต์ครับ ตอนนี้นะฮะผมปรับเกียร์มาที่ ขับสี่นะครับก็คือโยกคันโยกตรงนี้ลงมานะฮะ สตาร์ทเครื่องยนต์ครับ นะฮะ คันเร่งครับ การกดแตรรถนะครับก็จะเป็นสวิตช์โหมดตรงนี้นะฮะซึ่งเราเพิ่มเข้าไปนะครับ นี่ฮะ โอเคนะครับ ทุกอย่างทำงานได้สมบูรณ์นะฮะขอบคุณลูกค้าใจดีนะฮะกรุงเทพมหานครนี่เราของเรานี่เองนะครับเดี๋ยวเราจะส่งให้ถึงมือเลยนะครับคันนี้นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ